วิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ศึกท่อน้ำไทย ทีเคโอ เกียรติเพชร ประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ททบ 5 เวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา ณ สนามมวยนะครับ เวทีราชดำเนิน ซึ่งคู่มวยสี่คู่ประกอบไปด้วยคู่ที่ 1 แสนเอกพบเพชรนิพนธ์ในเวทพิกัด 110 ปอนด์ คู่ที่ 2 เด่นเมืองจันทร์พบบรรพเดชในเวท 110 ปอนด์ คู่ที่ 3 ครับ เป็นมหาสมุทรพบเพชรน้ำงาม เวท 126 ปอนด์ คู่เอกครับ เป็นข้ามศึกข้ามสายครับ ระหว่างหนึ่งสยามเวท 109 ปอนด์ พบเพชรทวีชัยเวท 109 ปอนด์เช่นกันครับ ว่ากันที่คู่ที่ 1 ครับ แสนเอกพบเพชรนิพนธ์ในเวทในพิกัด 110 ปอนด์ แสนเอกครับก็เป็นมวยนะครับ 21 ปี 170 เซนติเมตรครับ จากอุบล ชกมาแล้ว 30 ครั้งเป็นอย่างต่ำครับ มวยเข่า ซ้อมที่ค่ายมวย ส.ราชภูมิ น้ำหนักปล่อยๆ 52 กิโลกรัม ก็เป็นมวยเข่าดุดันนะครับ ประเภทเข่าในนะครับ ก็ถือว่าไฟต์ที่เราจำได้ก็คือไฟต์ที่ชกกับก้องสนั่นนะครับ วันนั้นไปแพ้ก้องสนั่นอยู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับ ก็มีจังหวะถอยจังหวะบุกนะครับ เปิดเกมบ้าง ถอยตั้งรับบ้างนะครับ วันนี้นะครับเราจะได้ดูฟอร์มแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งฟอร์มการชกใน 3 ไฟต์หลังแพ้รวดนะครับ มีแพ้แสงตะวัน ส.พงษ์อมร แพ้ก้องสนั่น ส.เทียนโพ แพ้ฟิว ผดุงชัยมวยไทยยิม ส่วนมุมน้ำเงินครับก็เป็นเพชรนิพนธ์ ป.มงคลอินทร์นะครับ ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 40 ครั้ง 18 ปี 168 เซนติเมตรครับ จากสตึกบุรีรัมย์ เป็นมวยเปิดเกมครับ มวยเดินมวยบู๊นะครับ ซ้อมที่ค่ายมวย ป.มงคลอินทร์ น้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัม ก็เป็นมวยเปิดเกมนะครับ ประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับ อาศัยสภาพร่างกาย อาศัยความหนักความแรงนะครับ ของการออกอาวุธ ถือว่าอาวุธนะครับออกได้หนักออกได้แรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะเจาะยาง ลูกเตะขวา ลูกต่อยหมัดฟันศอกนะครับ ถือว่าหนักแรง สามไฟต์หลังครับก็มีชนะน็อกที่ 2 นั้นเพชรสิงขร ส.สมานการ์เมนต์นะครับ ก็มีแพ้คะแนนด้านยอดเปรมชัย เกียรติประภาส ล่าสุดครับก็มาชนะน็อกยกที่ 2 ทางด้านแสงทองน้อย แสงทองค้าแก๊สนะครับ ในไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัว สำหรับคู่นี้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ส่วนตัวก็ยังมองว่าเพชรนิพนธ์น่าจะเปิดเกมแล้วก็ใช้ลูกหนักนะครับ สามารถเอาชนะได้นะครับ ชอบที่เพชรนิพนธ์ครับ คู่ที่ 2 เด่นเมืองจันทร์พบบรรพเดชในพิกัด 110 ปอนด์ เด่นเมืองจันทร์ครับ 19 ปี 170 เซนติเมตรครับ จากอำเภอเมืองศรีสะเกษ ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 50 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ นะครับ 53 กิโลกรัม เป็นมวยขวา เป็นมวยเข่าครับ ปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยปอมงคลอินบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นมวยเข่าสูงยาวนะครับ เข่าแหลม เปิดเกมนะครับ สาดแข้งสาดเข่านะครับ ยกต้นๆก็มีดวลฝีมือบ้างนะครับ ส่วนปลายๆนะครับ ก็มาใช้จังหวะวงในถือว่าเป็นมวยที่หลากหลายครับ ฟอร์มการชก 3 ไฟต์หลังก็มีชนะคะแนนด้านเพชรนพเดช นพเดชมวยไทย ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แพ้น็อกยกที่หนึ่งด้านนายันมูฮัมเหม็ดนะครับ ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ล่าสุดก็มาแพ้น็อกยกที่หนึ่งด้านสิงห์สุราษฎร์ อ.อู๊ดอุดรนะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับ วันเผด็จ เกียรติเขาน้อย 16 ปี 168 เซนติเมตรครับ จากสตูล ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 50 ครั้งครับ เป็นมวยฝีมือ เป็นมวยขวานะครับ ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเขาน้อย จังหวัดสตูล น้ำหนักปล่อยๆ 51 กิโลกรัม ฟอร์มการชก 3 ไฟต์หลังก็มีแพ้คะแนนด้านเพชรนพเดช นพเดชมวยไทย แพ้คะแนนทางด้านกล้าศึก ส.สมาคม ล่าสุดก็แพ้คะแนนด้านฉลามชล โหนกบางทรายมาล่าสุดครับ ซึ่งไฟต์ล่าสุดนี้ก็ชกแค่ 102 ปอนด์นะครับ แต่ว่าไฟต์นี้มาชก 110 ปอนด์เลยนะครับ คู่นี้เบื้องต้นมองว่าเด่นเมืองจันทร์น่าจะดีกว่านะครับ ประสบการณ์มวยนะครับ การผ่านมวย น่าจะใช้ความเก๋าเกมเอาชนะไปได้นะครับ คู่นี้ คู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอก เป็นการพบกันระหว่างมหาสมุทรนะครับ แป๊ะมีนบุรีพบกับเพชรน้ำงาม วีเคเขาใหญ่ คู่นี้ก็ฟอร์มรุ่มดอนด้วยกันทั้งคู่นะครับ สำหรับมหาสมุทรครับ 24 ปี 175 เซนติเมตร จากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ก็เป็นแชมป์ปูนเสือนะครับ ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ครั้งนะครับ เป็นมวยขวา เป็นมวยเข่า ปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยแป๊ะมีนบุรี น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ก็เป็นมวยเข่าสูงยาวนะครับ ฝีมือครบเครื่องนะครับ ก็ถือว่าแล้วแต่ไฟต์นะครับ บางไฟต์นี่โชคดีหัวใจดีก็กินไป แต่ว่าบางไฟต์นี่เจออาวุธหนักๆของคู่ต่อสู้นะครับ ออกลูกยอมง่ายๆ หัวใจไม่ค่อยดีครับ สามไฟต์หลังมีแพ้คะแนนทางด้านศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้ม มีแพ้คะแนนด้านปานเพชร สจ.เล็กเมืองนนท์ ล่าสุดชนะคะแนนทางด้านศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ มาล่าสุด ส่วนเพชรน้ำงามครับ ก็ 23 ปี 175 เซนติเมตรครับ จากขอนแก่น ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ไฟต์ เป็นมวยซ้าย เป็นมวยฝีมือนะครับ ซ้อมอยู่ที่มหาสารคามนะครับ น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม เพชรน้ำงามก็เป็นมวยที่หลังๆฟอร์มไม่ดีนะครับ ประเภทมวยซ้ายฝีมือซ้ายทางเดียวครับ เตะซ้ายต่อยซ้าย แต่ก็เป็นมวยที่ขี้เกียจออกอาวุธนะครับ จริงๆอาวุธดีนะครับหมัดนี้ก็ต่อยได้ดี แต่ว่าบางทีช่วงหลังนะครับ โดนเป็นเจ็บนะครับ ตั้งแต่แพ้น็อกเพชรกิติมานี่นะครับ ตั้งแต่แพ้น็อกน่ารักเพชรยินดีมาก็ฟอร์มยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอนะครับสี่ไฟต์หลังมีแพ้น็อกยกที่สี่ด้านน่ารักเพชรยินดีอะคาเดมี่แพ้น็อกยกที่สี่ด้านเพชรกิติสจารุวรรณแพ้คะแนนด้านปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ล่าสุดแพ้คะแนนด้านสิทธิชัยสเดชพันธ์สี่ไฟต์ยังไม่ชนะใครนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับมหาสมุทรที่ฟอร์มลุ่มๆดอนๆเหมือนกัน จัดได้ถูกคู่มากๆอีกคู่หนึ่งครับ คู่นี้เพราะว่าโหมวยที่มีปัญหาเรื่องหัวใจมาเจอกันครับสำหรับคู่นี้เบื้องต้นก็ยังชื่นชอบไปที่ด้านเพชรน้ำงาม BK เขาใหญ่นะครับ ชอบการผ่านมวยดีกว่า วันนี้ถ้าสาดซ้ายยาวๆหนักๆแรงๆ อาจจะทำให้มหาสมุทรนะครับใจออกทะเลไปได้ชอบไปที่เพชรน้ำงามครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ครับ เป็นการพบกันระหว่างหนึ่งสยามนะครับพบกับเพชรทวีชัยหนึ่งสยามครับเป็นมวยอายุ 19 ปีครับ178เซนติเมตรครับจากจังหวัดตรังชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 50 ครั้ง เป็นมวยซ้าย เป็นมวยเข่าผสมฝีมือนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นับไปปล่อย 52 กิโลกรัมหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับไฟท์ที่ทุกคนนะครับจดจำเขาเลยก็คือไฟท์ที่พลิกล็อกชนะอเล็กซิงมาวินนะครับถือว่าเป็นนักมวยที่หัวจิตหัวใจดีนะครับอาวุธนี่มีหมัดมีศอกนะครับลูกเตะซ้ายเตะได้ดีนะครับแล้วก็จุดขายจริงๆของเขาคือวงในนะครับแต่ว่าภาพจำของทุกคนก็คือ การต่อยหมัดนะครับวันนั้นได้นับทำให้เกมฟันศอกนะครับทำให้เกมการชกง่ายขึ้น ฟอร์มการชก 3 ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนนั้นเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์ชนะน็อกยกที่2นั้นแก้วนาคาอบจนครพนม ล่าสุดมาชนะคะแนนนั้นอเล็กสิงห์มาวินเรียกว่าเป็นมวยซ้ายฝีมือสูงยาวนะครับเขาก็เสียบได้แหลมได้คม ส่วนคู่ชกครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่างนะครับเตี้ยกว่าเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับ18 ปี 169 เซนติเมตรจากกระบี่ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 ครั้ง เป็นมวยเข่าผสมฝีมือเช่นกันครับปัจจุบันก็ซ้อมที่ป.พิฆเนศจังหวัดกระบี่น้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัมนะครับก็สำหรับเพชรทวีชัยนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับล็อกลัดมัดตีเด้งตีนะครับระยะประชิดมีศอกนะครับคอยฟันคอยดัก ฟอร์มการชก 3 ฟอร์มหลังนะครับชกที่ศึกเพชรยินดีล้วนๆนะครับก็ชนะแพ้คะแนนทางด้านฉลามชนชนะคะแนนด้านฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมแพ้คะแนนทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะล่าสุดมาแพ้คะแนนทางด้านแวววาววังพรม สำหรับคู่นี้นะครับเป็นต่างศึกต่างสายหนึ่งสยามก็เป็นมวยสูงยาวได้เปรียบความสูงนะครับ มีหมัดมีศอก มีแข้งซ้ายที่เตะได้หนักเตะได้แรงส่วนเพชรทวีชัยก็มีความหลากหลายนะครับ สามารถออกอาวุธได้ชัดเจนเช่นกันนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นคู่นี้ก็ยังชอบที่หนึ่งสยามนะครับ ดูว่าตั้งแต่ชนะอเล็กมาได้นี่ก็กล้าฟัดกล้าเจอทุกตัวแหละครับ